อย่างต่อไปที่จะให้ทำนะคะทุกคน พี่ อยากให้ทุกคนนะคะ นำใบคะแนน ไปมอบให้กับบุคคล ที่เราไม่อยากให้ร่วมการแข่ง
Know all the plane flew, good things been through. It's something right here talking to you about another path. I know we love to hear all the life. I'll be running to you once again, and I'll be shouting until you can hear me say. ฉันไม่รู้ว่าเธอจะขำหรือขยำมันทิ้งไปแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะได้อ่านมันหรือไม่ ที่กลัวยิ่งกว่านั้นแต่ก็ยังจะฝืนใจ คือกลัวเธออ่านแล้วจำไม่ได้ว่าฉันคือใคร
โอเคค่ะ ก็ สำหรับกราวทั้ง 3 ทีมนะคะ พี่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ในรอบต่อไปเราจะไม่ได้เข้าร่วมออดิชั่นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Friends Gen 5 รายการค้นหาศิลปินฝึกหัดรุ่นที่ 5 ภายใต้สังกัด Befriend Studio พิเศษมากยิ่งขึ้นเพราะในปีนี้เราจัดกันในรูปแบบของรายการ Survival เพื่อนำเสนอมุมมอง แนวคิด ทัศนคติ หรือความสามารถของผู้สมัคร ให้ผู้ชมทุกท่านได้รู้จักผู้สมัครของเรามากยิ่งขึ้น จะมีผู้สมัครเพียง 20 คนเท่านั้นที่จะได้เป็น The Friends Gen 5 และจะมีเพียง 7 คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ถูกเปิดตัวเป็นศิลปิน Girl Group วงแรก ภายใต้สังกัด Befriend Studio โดยใช้ชื่อที่ว่า i-Lyne ก่อนอื่นนะคะขอ แสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบ 30 คนสุดท้ายด้วยค่ะ อันดับแรกพี่ขออนุญาตแจ้งให้กับผู้สมัครทุกท่านทราบก่อนนะคะว่าเราจะทำกันเป็นรูปแบบรายการ Survival เพื่อที่จะเข้าร่วมรายการ Survival ของเรา เราจะถ่ายทำกันทั้งหมดเป็นเวลา 8 สัปดาห์ นะคะเพื่อหา เด็กฝึกกลุ่มแรกของ Befriend Studio และจะมีเด็กฝึกที่มีคะแนนการประเมิน เป็น 7 อันดับแรก ภายใน 8 สัปดาห์เท่านั้นที่จะได้ เปิดตัวเป็นศิลปิน Girl Group ภายในปีนี้นะคะ การถ่ายทำจะแบ่งเป็นทั้งหมด 8 สัปดาห์นะคะ แล้วก็โดยรูปแบบการประเมินจะเปลี่ยนไปแล้วแต่สัปดาห์ อาจจะมีในส่วนของการเต้น การร้อง การถ่ายรูปแล้วก็ performance เดินแบบ เปลี่ยนไปในแต่ละสัปดาห์นะคะ และ ผู้สมัคร 10 คนเพื่อเหลือ 20 คนในวันนี้ และทุกๆสัปดาห์จะมีผู้สมัครที่ต้องถูกคัดออกในแต่ละสัปดาห์อีก นะคะเพื่อหา 16 คนสุดท้ายเท่านั้น ก็ขอให้ผู้สมัครทุกคนนะคะทำอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็สำหรับการประเมินครั้งแรกในเช้านี้นะคะเราจะเริ่มการประเมินกันเลย โดยท่าแรกของเราจะเป็นการต่อท่าเต้น ภายใน 20 นาที และจะมีเวลาเพียง 40 นาทีเท่านั้นให้ทุกคน ทบทวนท่า พอครบ 40 นาทีเราจะเริ่มการประเมินกันเลย โดยเราจะยังไม่บอกว่าวิธีการประเมินครั้งแรกของเราเป็นอะไร นะคะ
รอดูผลงานรอดูผลงาน
หาแต่ซีละหนึ่ง
เราขอลายเซ็นอยู่นะ
อยากให้ร้องไห้ไง
แจ้งผู้สมัครทุกท่านนะคะตอนนี้เหลือเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะในการต่อท่าจากคุณครูนะคะขอทุกคนทำเต็มที่ค่ะ
รักนะเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวจะไปบางแสน
เจอกันจริงๆโอ้โห
ร้องแบบ
พี่โหพี่โคตรเสียสละเลย
ดราม่านะ เพราะพวกเราคืออะไรเพราะพวกเราคือ
ทำไม โห จะทำให้เต็มที่เชื่อผ่าน16คนแน่พวกเราอ่ะ
หลังจากที่เราได้มีการต่อท่าและทบทวนท่าเป็นเวลาทั้งหมด 40 นาทีนะคะในโจทย์แรกของการเต้นจะเป็นการวัดไหวพริบและก็ทักษะในการเรียนรู้ด้านการเต้นของผู้สมัครทุกคนอันดับแรกนะคะพี่ขอแจ้งให้กับผู้สมัครทุกท่านทราบก่อนว่ามีผู้สมัครที่มาไม่ทันเวลาเป็นจำนวน2 คนเดี๋ยวขอเชิญผู้สมัครด้านนี้เลยค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ โอเคยืนตรงนี้ ซึ่งผู้สมัคร2ท่านนี้นะคะจะไม่ได้เข้ารับการประเมินครั้งแรก และจะไม่ได้คะแนนในตอนเช้า5คะแนน เพราะฉะนั้นมีโอกาสในการแก้ตัวรอบบ่าย นะคะ
พี่ต่อ อย่าร้องไห้
ส่วนการประเมินในรอบแรกนะคะจะเป็นการประเมินด้วย ผู้สมัครเองทุกคนเป็นคนให้คะแนน นะคะ คะแนนจะมีสูงสุด5คะแนน ถ้าใครที่ไม่ได้ใส่คะแนนมาจะนับว่าคนนั้นได้5คะแนน
Garrett.
คนที่3เชิญเลยค่ะ12ค่ะ13ค่ะ อย่างต่อไปที่จะให้ทำนะคะทุกคน พี่ อยากให้ทุกคนนะคะ นำใบคะแนน ไปมอบให้กับบุคคล ที่เราไม่อยากให้ร่วมการแข่ง คนที่4เชิญค่ะ อะไรนะคะ เก็บไว้ที่ตัวเอง งั้นเก็บไว้ที่ตัวเองเลยค่ะคนต่อไปเชิญค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ อันนี้ศูนย์อะไรแล้วนะ คนต่อไปเชิญค่ะ คนต่อไป ได้ค่ะคนต่อไปเชิญค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ ต่อไปนะคะใครที่ได้รับกระดาษจากผู้สมัครบ้างยืนขึ้นเลยค่ะ รวมถึงกับเก็บไปที่ตัวเองด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะการเก็บไว้ที่ตัวเองมันเป็นการเสียสละที่ดีค่ะ แต่ที่นี่เราหาผู้อยู่รอด นะคะ ใครได้เยอะที่สุดบ้างคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เชิญด้านหน้าค่ะ คนต่อไปได้เท่าไหร่คะมีใครได้เยอะบ้าง4เชิญด้านหน้าค่ะ มีใครได้มากกว่า2ไหมคะ เชิญด้านหน้าค่ะ ที่เหลือมีใครได้2ใบไหมคะ2ใบเชิญด้านหน้าค่ะ โอเค
ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆค่ะแล้วก็เหมือนกับได้ รู้จักคนมากขึ้นค่ะแล้ว ก็อยากจะฝากนะคะว่าตรงเนี้ยค่ะอย่าทิ้งความฝันของตัวเองค่ะแล้วก็ถ้าขออะไรได้อย่างหนึ่งก็อยากขอให้ LGBT ทุกคนนะคะมีความตั้งใจแล้วก็ถ้ามีความฝันก็อยากให้ทุกคนนะคะ สานฝันของตัวเองเนี่ยไปให้ถึงที่สุด
สำหรับหนู หนูขอแค่ว่า ได้เดินทางไปกับเส้นทางแบบอนาคตในสิ่งที่หนูชอบ วงการบันเทิงยังไม่รู้นะคะว่า อาจจะเป็น girl group ไหมดาราไหมหรืออาจจะเป็นเรื่องเบื้องหลัง อันนี้ก็ยังไม่ได้ค้นหาตัวเอง แต่ก็อยากให้ค้นหาเจอไวๆ
รู้สึกดีที่เราเจอคนที่ เขาจริงใจกับเรา แล้วก็เหมือนก็ได้ประสบการณ์มาที่นี่ได้ประสบการณ์ค่ะ ได้เจอโห เห็นน้องๆก็เก่งกันหลายคนเลยอายุเท่านี้แบบว่า เก่งกันมากๆ แล้วก็รู้สึก ก็อยากเห็นเขาไปให้ถึงฝันหมายถึงว่าถึงเราจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก็หวังให้น้องๆทุกคน ได้ทำตามความฝันตัวเองเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็จบกันไปแล้วนะคะในการคัดเลือก 27 คนสุดท้าย ในวันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สมัครทั้ง 3 ท่าน ที่ไม่ได้ไปต่อ และ ผู้สมัครอีก 27 ท่านจะต้องเจอกับบททดสอบหรือความยากลำบากอะไรนั้น สามารถติดตามได้ในตอนต่อไป สำหรับน้องที่ไม่ผ่านการคัดเลือกในวันนี้ พี่ก็ขออวยพรให้น้องทุกคน ตั้งใจทำตามความฝัน มีความสุขในการทำความฝัน และก็รักในความฝันของหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ